สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 กันนะคะคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีเมถุน คนลัคนาราศีเมถุนนี้ ในเดือนนี้นะคะก็จะ มีดวงชะตาที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อยนะคะเพราะว่าเราอาจจะมีอะไรที่จะต้องแก้ไขหรือมีอะไรที่เข้ามาให้เรา ได้ทำเยอะแยะนะคะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะเจออะไรเหมือนกับ เป็นแบบทดสอบเราด้วยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะสังเกตได้เห็นได้ว่ามีดาวเจ้าเรือนราพะเนี่ยนะคะเข้าสู่เรือนกระดุมพระ และดาวตนุลักษ์ของเรานะคะอยู่ในเรือนอริด้วยนะคะรวมทั้งดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะเนี่ยนะคะ อยู่ในเรือนปุตตะนะคะแล้วทำมุมกับดาวอังคารนะคะ ส่งกระแสถึงกันเนี่ยนะคะดาวอังคารส่งกระแสถึงดาวอาทิตย์ดาวอังคารส่งกระแสถึงดาวเสาร์ซึ่งอยู่ในเรือนสุภะของเจ้าชะตา การทำมุมเหล่านี้เนี่ยนะคะก็อาจจะส่งผลส่งอิทธิพลให้เจ้าชะตาอาจจะมีปัญหามีความติดขัด เกี่ยวพันกับเรื่องงานของเจ้าชะตาได้นะคะอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่ระวังเพราะฉะนั้นในการติดต่อในการสัมพันธ์ในการเจรจาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเรื่องการงานเนี่ยนะคะ การเขาเรียกว่าการที่จะพัฒนาการที่จะต่อยอดเกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ยนะคะบางทีอาจจะมีปัญหาได้นะคะแล้วก็ปัญหาก็อาจจะสัมพันธ์เกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานได้ด้วยเช่นกัน ทีนี้สิ่งที่มองเห็นก็คือคุณจะมีลาภผลเข้ามานะคะ ลาภผลของคุณเนี่ยนะคะมันก็ ไม่ได้ว่าสวยหรูมากมายแต่ก็จะได้นะคะได้แล้วก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยอาจจะต้องฝ่าฟันหน่อยถึงจะประสบความสำเร็จ ถึงจะได้รายได้หรือถึงจะได้ลาภผลมานั่นเองนะคะแล้วก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะก็อยากจะแนะนำว่าถ้าคุณได้โชคลาภอะไรก็ตามนะคะที่เข้ามาช่วงนี้เนี่ยแนะนำทำบุญทำทานหน่อยบริจาคทานนิดนึงก็ยังดีนะคะ หรือ การที่คุณจะทำอะไรในช่วงนี้ให้ประสบความสำเร็จราบรื่นเนี่ยนะคะ มันจะต้องมีปัญหามันจะต้องมีอุปสรรค อย่าย่อท้อนะคะอย่าย่อท้อต้องเตือนตัวเองว่าเอ้ยมันไม่ได้ได้อะไรง่ายๆนะคะก็ต้องแก้ไขปัญหาไป ในเดือนนี้ดาวที่ย้ายก็มีดาวศุกร์และดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ย้ายวันที่9นะคะวันที่9 พฤศจิกายนดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีธนู ดาวศุกร์เนี่ยนะคะ ตอนแรกเลยเนี่ยนะคะในช่วงต้นเดือนเนี่ยนะคะวันที่1จนถึงวันที่9ก่อนเวลา 22:11 น.ดาวศุกร์จะอยู่ในเรือนอาริเนี่ยนะคะงานจะค่อนข้างติดขัดเยอะนะคะค่อนข้างที่อะไรก็ประเดประดังเข้ามาให้เราต้องทำต้องแก้ไขแต่ว่าเราก็มีผู้ช่วยดี นะคะแต่พอหลังวันที่9ไปดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ โคจรเข้าสู่เรือนปัตตนิช่วงนี้ งานจะค่อนข้างที่จะไหลลื่นได้ในระดับหนึ่งนะคะแต่การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ย ก็จะเกิดขึ้นได้ อยู่เสมอนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะคะมันจะมีการเขาเรียกว่า มีการพัฒนามีการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานไป เป็นระยะระยะนะคะรวมทั้งสิ่งที่มองเห็นเนี่ยนะคะ ลาภผลของคุณรายได้ของคุณก็จะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเรา มุ่งมั่นหรือเราทุ่มเทกับงาน มากน้อยเพียงใดนะคะถ้าเราทุ่มเทมากเราขยันเราไม่ย่อท้อต่อปัญหาเราแก้ไขเรามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ ใหญ่โตหน่อยนะคะเกี่ยวกับเรื่องงานของคุณ การเงินของคุณเนี่ยนะคะจะมีการใช้จ่ายเงินค่อนข้างจะหยิบย่อยมีการใช้จ่ายเงินเยอะนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็สัมพันธ์กับ เรื่องงานด้วยนะคะก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าโอเคนะคะถ้าเราจะทำอะไรที่เกี่ยวพันกับงานแต่เพียงแค่บริหารจัดการให้ดีๆอย่าใช้เงินเยอะเกินไปนะคะให้ ดูแลตามความเหมาะสมอย่างนี้ดีกว่านะคะ ส่วนที่เราสังเกตเห็นเนี่ยนะคะในวันที่9ไปแล้วก็เป็นวันที่16เนี่ยนะคะดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ แล้วจะโคจรเข้าสู่เรือนอาริเนี่ยนะคะในช่วงนี้ต้องระวังปัญหาที่เกิดขึ้นกับเพื่อนฝูงนะคะ เพื่อนฝูงอาจจะนำปัญหามาให้เราได้นะคะ แล้วก็อีกทั้งเนี่ย ทำอะไรเนี่ยจะต้องมีความละเอียดมีความรอบคอบหน่อย เพราะว่า เราอาจจะเกิดการผิดพลาดเกิดการสื่อสารที่ผิดพลาดเกิดการเจรจาที่ผิดพลาดหรือเกิดการทำธุรกรรมที่เกิดผลเสียหายแล้วกระทบ ต่อตัวเรากระทบต่อรายได้ กระทบต่อการงานของเราได้อันนี้ต้องระวังนะคะเอกสารสัญญาต้องดูให้ดีๆนะคะในช่วงจังหวะนี้ แล้วก็การเดินทางก็อาจจะติดขัดอาจจะมีปัญหาด้วยนะคะอาจจะไม่ราบรื่นนะคะ เพื่อนฝูงมิตรสหายก็ต้องพูดจากันดีๆอย่าเล่นมากเกินไปนะคะอย่าคุยอะไรแบบ หยอกล้อกันที่จะทำให้เกิดปัญหาได้นะคะบางทีเนี่ยเราคิดว่าเล่นมาก ก็ไม่เป็นไรเพื่อนกัน มีความสนิทชิดเชื้อกันความสนิทเนี่ยแหละนะคะบางทีก็จะทำให้เกิดปัญหาได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังคำพูดคำจา ระมัดระวังการสื่อสารทุกประเภทเลยนะคะก็จะมีความปลอดภัย และในช่วงจังหวะนี้เองในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างเด่นนะคะดาวศุกร์เล็งลักษณ์เนี่ยนะคะหลังวันที่9ไปเนี่ย ก็เป็นช่วงที่คุณก็จะพบเจอคนรักได้นะคะเป็นช่วงที่ความรักก็มีความ สุขสดชื่นได้ดีนะคะในช่วงจังหวะนี้หลังวันที่ 9 ไปเนี่ยนะคะ ความรักก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่ ความรักค่อนข้างที่จะสุขสดชื่นไม่ว่าที่จะเป็นคนโสดหรือไม่ว่าที่จะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยนะคะความรักก็ค่อนข้างที่จะแจ่มใส นะคะมีโอกาสพบรักได้ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นช่วงเวลาดีๆสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือ ระวังการใช้จ่าย ระวัง เขาเรียกว่า ปัญหาต่างๆที่ถาโถมเข้ามาและให้เราแก้ไขนะคะ ระวังเรื่องการเจรจาคำพูดคำจาการสื่อสารที่จะกระทบต่อผลประโยชน์ของเรา มันอาจจะทำให้เกิดเสียหายได้อันนี้ต้องระวังต้องรอบคอบนะคะอันนี้เป็นจุดเตือนหนึ่งนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนก็ฟังไว้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะคะหวังว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ขอให้ทุกท่าน มีความรอบคอบนะคะใช้สติมากๆในการใช้ชีวิตแล้วทุกอย่างจะปลอดภัยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ